สวัสดีครับมาพบสองเถาคลิป Channel ครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนายของผมกับของนี่สุขมากนะครับ ไปเลาะทองนะครับ
เดี๋ยวทางนี้หายแล้วกับทีทอง
เยี่ยมสวัสดีแล้ว
ไปสวัสดี
หาผม
โอ้ยขี้ตมโอ้ย
เรื่องหล่าไม่เห็นเป็นอย่างเลยไอ้สวัสดีแล้วไอ้เปิดคลิปแล้วบ่
ท้องนาเขียวชอุ่ม
โอ้ยเลิกเหรอวะ
ตอนนี้เราก็ถึงใกล้จะถึงแล้วครับไม่ป้าเดินออกได้เลยครับ
ที่เรา
มีภาพเดินออกหน้า
นี่มีต้นไม้มีแต่น้ำนี่มีแต่น้ำเลยท่านผู้ชม
น้ำ
ดูครับแม่กาบอยู่ตรงนั้นครับ
น้องพิมพ์เป่ายาง
นี่แม่กาบอยู่นู่นพ่อกบอยู่นี่
แม่กากับพ่อกับอยู่ ในข้อ
ยังดิ
ครับนายสุครับจะโดนน้ำท่วมอยู่แล้วท่านผู้ชมพี่เฟิร์นให้เขาดูหน่อย
ฝนตกแค่นี้จะท่วมได้ยังไง
นี่มันมีรังนกน้ำรังนกเอาคิวโอไปแก่เลยรังนกเลย
วันนี้จะไปไหนวันนี้มันนั่งเนาะเส้น
โอ้ถึงอะไรขาวๆวะ
อย่าไปจับอย่าไปเฮ็ดมันลงนะสกปรก
ถึงรองเท้ามั้ง ตอนนี้เราก็อยู่ทางกันแคนานะครับ
คุณหันไปโบกมือให้พี่จ้อยบุญตัว
ไปยาง
อ่ะดีเบอร์หนึ่งก่อนนะ
จ้อยยางคอน
ดีเบอร์หนึ่งก่อนถอยหลังมาจะมองเห็นอะไรจี
ฉันก็ตกน้ำดัว
ไปไปไป
ห้อยหมาดิแม่นบ่นี่
อุ้ยโอ้ยหมา
ไอ้ห้องหมา
อืม
พอได้บอกแล้วเด้หมาไปกัดใจ
ห้อยหมาลงเขา
เออเออเออมันคือยังยังนกร้อง
พ่อบอกยังอ่ะนะคะไม่กินแม่พ่อบอกยังอ่ะ
พวกนี้เป็นหยังดอกรักษา
จะทำน้อยหมาจี
จ้าห้อยหมาลงเขา
เพราะอะไรบอกนะครับ
อืมเดี๋ยวพี่ไดมันไปเลย
หมาไปไก่บนขาวไปกัดไก่ไปกา
ขาวบ่ครับบ้าบ่
ไปเฝ้ายาง
ขาวบ่ขาวดอก
เดี๋ยวพี่อะไรจะพี่อะไรหมาไปเลย
โอ้ยเก่งหลาย
ทุกคนครับมันลงไปไฟหัน
เกียด
เบิ่งเสียง
มันลงไปไฟหัน
เสียงธรรมชาติ นี่ล่ะเสน่ห์อีสาน เสน่ห์อีสานบ้านเรา
ก็จะต้องมาแล้ว
เอาน้องพีมีหยังไปจั่งใด
ยังไง
ฟังเสียง ฟังเสียง ฟังเสียง
แม่กบ
ฟังเสียง ฟังเสียง
อยากนั่นค่ะที่ที่อันนี้กบสี
ทุกคน
มีเรื่องเงินกบเหรอ
เอาแต่มีช่วยจะเห็นหนาเขาสิ
เออทุกอาหารหนาไปหาพี่จ้อย
เราก็ถอยตกน้ำพอดีด้วย
หันมาสิกะ
พีม
ที่นี่ทุ่งนานะครับว่าซั่นน่ะ
เอาคนตกใหม่นะครับ
นะคะ
น้ำจะท่วมข้าวแล้วครับ
ไปทุ่งหัว นะคะ
เอ้ยไปยัง
ไปแล้วครับ
ฉัน
โอ้โหไม่พาไปใจมากครับ ระวังอ่าลอยหมา
ห้าร้อยหมา
โอ้หมาฉลาดจริงๆ
โอ้โห
ย่างดีดี เบิ่งท่าย่าง
ครับลอยหมา
ไปย่างไป
อยากร้อยหมา
ฉันไม่รู้ อีคิวเฮ็ดหยังไปฟ้าวย่าง
กำลังเป่าดู
จะมันยังร้อยหมาบอก
เราสิบ่ตก
เต้นให้ดูครับ
ในน้ำแม่นบ่
มาดู
โอ๊ยผีบ้าผีบอ
แล้ว
ร้อยหมา
ฟังเสียงฟังเสียง
ยังเสียเลยครับพี่น้อ
ร้อยจะลง
ง
ไป
เอ๊ะ
ย่าง ฟังเสียงธรรมชาติ
เอ๊ะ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 
เบิ่งเพิ่นไปหาหญ้าหา นี่คือบรรยากาศรอบรอบ ดีมากร่มเย็นสบายมาก เด็กน้อยไปพู้นล่ะ
อืม
ส่งกำลังใจให้แม่
อืม
ย่างข้ามไปเลย กระโดดข้ามมัน ฉันไม่รู้
วันนี้เราจะไปหาพ่ออะไร
ทุกคน
พ่อที่แล้วก็พ่ออะไรเนาะก็แม่ตอบ
นะคะ ยิ่งนักอ้าแต่เข้าแต่ข้ามันที่มันมันเอ็นแต่เข้า
กูน่ามึงต้องไปเอารถอัน โง่หน้ามาเอาหญ้าน้ำแม่มึงเสีย
เสียงกบร้องไม่อยู่เลยครับ
อืมก็บอกว่าเก็บ ภาพเราไม่อยากรู้ร้อนมันเป็นนักไม่เกี่ยว
แสดงว่าน้ำ
รอน้ำหาไม่ตา
เบิ่งน่ะ
รอน้ำไม่อยากที่ข้างหน้าไอ้ที่มา
ฉันไม่รู้
เอาไป เสียอยู่ข้างหน้าไป ไปเสียอยู่ ข้างหน้า ไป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 หน้าต่อ
กูบ่คอไหมบ่
ไม่มีครับมันตกน้ำมันหล่นไปแล้วนะครับ ไปไปเดินเร็วๆหน่อย
โอ๊ย อย่าข่มเนาะ เอ้ยฉันจะตก
ข้ามด้วยนะ มันมีแต่น้ำผู้
พี่มายืนปิดคลิปโอ้หัวคอกัน
ยัง
เออเฮ้ยเกือบคือปะยัง ไปน้ำเต็มไหหน้าทุกหน้าเลยเด้อครับเด้อ
รอน้ำพิมน้ำ รอน้ำพิมน้ำ
เขียวมาก
ผู้บอ รอน้ำพิมน้ำรอน้ำพิม
ฉันไม่รู้ว่า
รอน้ำพิมน้ำผู้บอ
เราต้องไปที่ไหน กูขอ
สอง
น้ำเต็มไหหน้าอยู่เบิ่ง
ว่าแม่
ทั้งบ้านเขา
แม่ไม่ห่วง
ฉันไม่
หาหน่อย
น้ำไหล เขาสิตกน้ำมา
เดี๋ยววันโอ้นี่หน้าเลย
ออกมานานแล้ว ตอนนี้เราจะกลับบ้า
ไม่ใช่เนี่ยใส่ใส่เครื่อง
น
เวลาระวังอันนี้ด้วยนะมันปักคนก็เป็นนะ
ใส่ส้มขายาวอะไร
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทางไหนทางนี้ต่อ
ไปยังลูกไปยัง
โอ้ยน้ำจะท่วมแล้ว
คนไหน
โอ้ไม่น้ำจะท่วมด้วยเหรอ
เออไปไปย่างคนหน่อย ไปแม่อุ้มครับ
บัมบัมบัม
โอ้
รถอีสานที่จริง
ฮะ
แค่ชีวิต
เออชงยศ ส่งที่ยศว่า
ลมเย็นดีมากพี่น้องลมเย็นดีเลย
สายน้ำยังไม่จอย
ลมพัดสวยๆมากเลย
โอ้แม่สวยๆไปก่อนนะคะ
เฮ้ย
ฉัน
เนี่ยอะไรมาตัดหน้าด้วยมัน
ไป
มัน มองไม่เห็นเอา
ต้องพ่อเองน่าจะไม่เกี่ยวฉันนี่ อ่ะฉันนี่เราใส่ข้าวมาให้เจ้าก็เอาอีกอีก เออ เออเออ
โอ้
ไป มาหมดเจ้ามันจะมา
ฝน รู้สึกว่าฝนเริ่มริน
ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะจ้ารีบเดินเลยคนเล็ก เปล่าเดินเลยลูก เสียไปเบิดเลย
เพิ่นมาตัดอันนี้ออกใช่ไหม
ก็เพิ่นปลูกหญ้าไหม
อ๋อ
เขาปลูกหญ้า เล็กน้อยสำบายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้กระโดดพี่คิวไป ไปเลยพี่คิว หุ่นมันไงกลุ่มหุ่นทำไงกลุ่มเกี้ยวงานยังหลายแท้
เอ้ยกูดาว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 
เออเกี่ยวใจไงกลุ่มไหม
ฉันไม่รู้
เกี่ยวก็เป็นหน่อยอยู่
ปฏิเดียน สอง
เอ้ยคือกันพวก
ศูนย์
ทางเปลี่ยนเบิด
ไปยางยางมึงไงกลุ่ม มาแล้ว
ปืน ซุปเปอร์แมน
ไปเรียน
เฮ้ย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 จะที่ผมถือได้ เราก็จะกลับบ้านแล้วครับฝนใกล้จะตกแล้วฝนมันลินลินแล้วนะครับ ดูน้องผมไม่รอเลย
ฟังเสียงฟังเสียงเงียบเงียบเบิ่งคิว ฟังกันนี่นะ
มึงมึงคนก็ถามเลย
เฮ้ยจับมาเลย มาเลย
นี่น้องเพียนเด้
ปิดคลิปให้พี่จอยเร็ว
อุ้ยอะไรเจี๊ยบ
มาปิดคลิปแน่
เอามีหมา
ไอ้ตูมตามปิดคลิปให้พี่จอยเร็วปิดคลิปให้พี่จอย
สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่
อุ้ย
สำหรับคลิปนี้ผมจะจบแล้วนะครับ ค่อยมาถ่ายคลิปกันใหม่นะครับ
อ้วนไปปิดกับพี่จอยนู่น
สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย